บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคืออะไร มาฟังกันจ้า อย่างที่เคยพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ นั่นก็คือบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีกับทุกกรมธรรม์ประกันภัยของรถยนต์นะคะ แต่ส่วนที่เอมีเนี่ยสองบวกสามบวกหรือสามเนี่ยนะคะ เรามีตัวนี้พิเศษเพิ่มเข้ามานะคะ เป็นบริการพิเศษที่สาวๆอย่างเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีจริงๆเลยล่ะ เดี๋ยวเรามาลองมาฟังกันดูนะคะว่าบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยคร่าวๆแล้วเนี่ยมีอะไรบ้าง เรื่องที่หนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือบริการพ่วงแบตเตอรี่ค่ะ บางครั้งที่เราออกไปทำธุระขับรถไปนู่นไปนี่แล้วจอดไว้พอจะมาขึ้นรถอีกทีเนี่ยสตาร์ทรถเฮ้ยสตาร์ทไม่ติด หรืออาจจะมีกรณีที่ลืมเปิดไฟทิ้งไว้จนแบตหมดนะคะ ตัวเอเองเนี่ยก็เคยมีนะที่กรณีแบบเนี้ย ทีเนี้ยค่ะ คือแบตเนี่ยปัจจุบันน่ะมันมันจะไม่ได้เตือนเราอะว่าแบบแบตจะหมดแล้วนะ คือหมดแล้วหมดเลย ดังนั้นน่ะพอสตาร์ทรถไม่ติด เราก็ต้องหาขอความช่วยเหลือจากรถคันอื่นๆ คือมาช่วยพ่วงแบตให้หน่อยอะไร ถ้าเกิดโชคดีนะคะ แบตหมดในสถานที่ที่เรามีคนรู้จัก เราก็โทรตามญาติตามเพื่อนนะคะ ให้ช่วยมาพ่วงได้ หรือว่ารถที่ผ่านไปมาใจดีนะคะ ช่วยจอดพ่วงให้ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องไว้ใจได้ด้วย แต่จะดีกว่าไหม ถ้าเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงเราโทรไปที่ call center นะคะ ก็จะมีการประสานงานให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาพ่วงแบตให้เรา เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะขับรถไปต่อเพื่อไปเปลี่ยนแบตได้ ซึ่งบริการนี้ฟรีค่ะ สองค่ะ บริการเปลี่ยนยางอะไหล่ค่ะ อย่างที่บอกกันไว้ว่าอย่างตัวเองเนี่ยก็คือเปลี่ยนไม่เป็นนะคะ บางทีเนี่ยยางรั่วยางซึมโดยที่เราไม่รู้สาเหตุ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องไม่ใช่จากอุบัติเหตุนะ ก็คือยางรั่วยางซึมโดยที่แบบเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนยางสแปร์ค่ะ สาวๆอย่างเราอะเนาะ คือเอคนนึงอะอย่างที่บอกว่าทำไม่เป็นอยู่แล้วนะคะ เพียงเราโทรไปที่ call center ค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ มาช่วยเปลี่ยนยางอะไหล่ให้เราถึงที่ฟรีค่ะ สามค่ะ น้ำมันฉุกเฉินค่ะ เคยไหมคะที่ลืมเติมน้ำมัน บางทีมันขึ้นกระพริบมาแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเออเดี๋ยวขับอีกแป๊บนึงก็คงจะถึงปั๊มพอดีเราก็จะได้เติม แล้วเราก็ลืมอาจจะแบบขับไปนู่นไปนี่ต่อนะคะ น้ำมันหมดค่ะ หรือรถบางคันเกณฑ์น้ำมันมีปัญหาค่ะ เพียงเราโทรไปที่ call center นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเติมน้ำมันให้เราถึงที่ฟรี สิบ ลิตรค่ะ สี่ ค่ะ ในเรื่องของบริการรถยกรถลากค่ะ ตรงนี้นะคะ ระหว่างเดินทางหากเราขับรถอยู่แล้วรถเสียฉุกเฉิน โดยไม่ใช่อุบัติเหตุนะคะ เกิดหม้อน้ำรั่วพัดลมไม่ทำงานเกียร์มีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้รถเนี่ยไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้ เราไม่สามารถที่จะเดินทางต่อไปได้นะคะ เรียกว่าเป็นอาการของการรถเสียฉุกเฉินนั่นเองนะคะ จะมีรถยกรถสไลด์เนี่ยมาบริการนำรถของเราเนี่ยไปที่ศูนย์ซ่อมศูนย์บริการหรืออู่ฟรีค่ะ ห้า ค่ะ ระหว่างที่เราเอารถไปซ่อมอยู่ที่อู่หรือที่ศูนย์เนี่ยเขาก็จะมีค่าเช่ารถให้เรานะคะ ในเรียกว่าเป็นค่าเช่ารถระหว่างซ่อมวันละ หนึ่งพัน บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน สาม วันค่ะ ซึ่งบริการนี้นะคะ ฟรีเหมือนกันค่ะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยจะมีรายละเอียดที่ให้บริการเนี่ยมากกว่านี้ แต่วันนี้เรามาแนะนำกันเพียง ห้า ข้อ ซึ่งเอ๋ว่ามันก็เป็นเหตุผลที่เพียงพอแล้วแหละที่เราจะตัดสินใจว่า เฮ้ย บริการนี้มันดีนะ และเราอ่ะควรจะมีค่ะ ดิฉันเอ๋วัชราวลี ลูกศิษย์อาจารย์แดงค่ะ